ว้าว Honda City นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นกันอีกคันนะจ๊ะ รุ่นนี้เดิมๆ เป็นเพียงวิทยุธรรมดาไม่มี control พวงมาลัยใดๆนะคะ ติดตั้งจอก็เหมือนเดิมค่ะ มีโปรโมชั่นแถมฟรีกล้องถอยระบบ AHD ภาพชัดมุมกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าเลือกนะคะ โดยคันนี้เลือกใช้เป็นตัวแรม4 ROM 64 นะคะ CPU 8 Core 1.8 นะคะ หน้าจอ 1K ภาพสวยงามคมชัดนะคะ การกดค้นหาต่างๆ ก็ได้ทั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะคำสั่งเสียงก็ใช้งานได้ ยิ่งเลือกจอที่มี CPU สูงๆ ก็ยิ่งใช้งานได้ลื่นไหลเลยนะคะ แต่สเปคนี้จะรองรับอินเทอร์เน็ตจาก Hotspot Wi-Fi เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ ซึ่งลูกค้าเขาก็โอเคนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าเขาเน้นการใช้งานอินเทอร์เน็ตจาก Hotspot อยู่แล้วนะคะ ขอให้ CPU สูงก็พอ ก็เหมือนเดิมค่ะ เล่นทีละแอปก็ได้ แบ่ง2หน้าจอก็ได้นะคะ ได้ทุกรูปแบบ แต่ถ้าคันไหนไม่มี control พวงมาลัยนะคะ เวลาจะเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆ ก็ touch screen บนหน้าจอแค่นั้นเอง ส่วนคันไหนเดิมๆมีกล้องรอบคันมา มีกล้องถอยศูนย์มา มี control พวงมาลัยมา LaneWatch มา เขาก็จะมีชุดปลั๊กต่างๆ ที่ทำให้ระบบเดิมๆเนี่ยยังคงสั่งงานได้ตามปกตินะคะ แบ่งใช้งาน2หน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากได้ลื่นๆ แบบนี้ก็เลือกจอที่ CPU สูงๆนะ ยิ่งใครเนี่ยบอกว่าไม่ได้ใช้เยอะ เน้นดู map นำทางอันนี้ล่ะค่ะ ตัวดีเลย ตัวที่เราจะต้องใช้ตัวประมวลผลสูงๆเลย เพราะอะไร Google Map เขามีไว้นำเรา แต่ถ้าตัวประมวลผลมันน้อยนะคะ เราจะขับนำมันทันทีนะจ๊ะ ใครนะคะ Gmail สมัคร YouTube Premium ไว้เวลามาล็อกอินก็จะเป็น Premium ตามนะคะ พวกข้อมูล Google Map ต่างๆ เนาะ ถ้าเป็นเมลเดียวกันในโทรศัพท์ก็จะตามมาทั้งหมดเลยนะคะ วิทยุ MP3 MP4 Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้ครบถ้วนนะคะ ระบบเสียงก็ DSP นะ ตัวนี้เสียงดีมีตัวปรับตั้งค่ามาให้นะคะ การใช้งานก็เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ วันนี้มาอวดกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Honda City นะคะ จอ Android ก็จะเป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะคะ ราคาเริ่มต้นอาจจะไม่ได้ถูกมากนะ เพราะว่าไม่อยากเอา ตัวจอที่มี CPU 4 คอมาเนอะเพราะว่ามันช้านะคะ เวลาใช้งานลูกค้าก็หงุดหงิด เพิ่มเงินอีกหน่อยนะคะ ได้จอที่ CPU แรงขึ้น ภาพคมชัดมากขึ้น ฟังก์ชันดีขึ้นนะคะ ก็ใช้งาน happy กันไปยาวๆ หน้าร้านเนี่ยมีให้ลองเล่นด้วยนะคะ ว่าในแต่ละ CPU แต่ละราคาที่เราเลือกมาเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง แรมรอมเท่ากันแต่ใช้งานได้ต่างกันเพียงแค่เรา ได้ CPU ที่ต่างกันจริงไหมนะคะ สามารถมา test สินค้าหน้าร้านกันได้เลยนะคะ แบ่ง2จอให้ดูกันอีกรอบละกัน ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ อยู่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะ นอกจากจอ Android ตรงรุ่นแล้วนะคะ สินค้าขายดีของเราก็ยังมีในส่วนของกล้องบันทึกนะคะ ไฟหน้า LED ฟิล์มกรองแสงนะคะ ชุดแต่งประดับยนต์ต่างๆนะคะ หาอะไรกันอยู่ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินกันด้วยนะคะ สวัสดีครับ ปึ๊บ นะ ปั๊บ โอ้โห แจ่มว้าว ไปแล้วจ้า